สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเตียวติ๋วก็มาส่งมอบนะคะ รถนะคะวิ่งงานตอนเดียวนิสสันนาวาร่านะคะ กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะ นี่เลยค่ะพี่วาสนานะคะ เจ้าของรถของเรานะคะ ก็สอบถามกันนิดนึงนะคะ รู้จักโชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธาได้ยังไงคะพี่
รู้จักเพจอะดูในในเฟซในเฟซ
รู้จักดูผ่านทางทางเฟซใช่ไหมคะอ๋อแล้วเป็นไงบ้างคะพอเข้ามาดูรถจริงแล้ว
ใช่จ้ะ ชอบสวยรถสวยรถใหม่มาก
รถสวยรถใหม่มากอ่ะพูดถึงเรื่องการจัดไฟแนนซ์บ้างพี่การจัดไฟแนนซ์เป็นไงพี่ยุ่งยากไหม
ไม่เลยง่ายมาก
ง่ายมากใช่ไหมของพี่กี่วันรู้ผล
สองวัน
สองวันใช่ไหมทำสัญญาไปวันอาทิตย์ช่วงบ่ายใช่เปล่าพี่เรา
ใช่จ้ะ
อ่านะคะสองวันรู้ผลอนุมัตินะคะ ออกรถมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะพี่วัฒนา
ไม่มีจ้ะศูนย์บาท
โอ้ยศูนย์บาท วันนี้แถมอะไรได้แถมอะไรบ้างวันนี้
ไว้แถมตู้ทึบ
นี่นะคะ
อย่างใหม่เลย
ติดตั้งให้ใหม่ พร้อมกับลงเล่มให้ลูกค้าเรียบร้อยสำหรับใครที่หารถวิ่งงานนะคะทำมาหากินเนาะลูกค้าเนาะก็ฝากนิดนึงนะคะ
ใช่
เข้ามาที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธาได้เลยนะคะ พี่วาสนาการันตีวันนี้ออกรถศูนย์
เซลล์สวยด้วย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ออกรถศูนย์บาทเนาะพี่เนาะอ่านะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้รับรถไปเดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ